เหตุการณ์ที่แบบมีคนใช้ปืนยิงไล่หลังเจ็ตสกีไป3 นัดนะเป็นผู้ประสบภัยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ หลายคนถามว่าเอ้าทำไมอ่ะทำไมมีแบบนี้ด้วย ทำไมถึงทำแบบนี้ อันนี้พยายามเล่าให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะว่ามันเป็นยังไงมันถึงเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้จริงอันนี้เพราะนี่ก็โดนมาด้วยเมื่อวานโดนซัดไม้ใส่เรือ แล้วถูกด้วยถูกตรงเรือดังโผง คือมันแบบนี้คือพอเรือวิ่งไปเนี่ย เห็นคลิปปีเปิ้ลนาคอนไหมมันคือเรื่องจริงเลยพอเรือเราเล่นไปเนี่ยมันจะมีคนขอความช่วยเหลือเต็มไปหมดแต่ทีนี้พอเรือเล่นไปเนี่ยบางทีเขามีจุดมุ่งหมายปลายทางว่าเขาจะไปตรงจุดไหนที่มันอันตรายกว่าเพื่อไปช่วยคนที่อันตรายกว่า หรือเอาข้าวไปส่งคนที่เขาอดอยู่3 วันแล้วตรงนี้เพิ่งขังได้วันเดียว แต่คนเหล่านี้บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจ แล้วที่ยิงปืนไล่หลัง3 นัดก็ว่าเหมือนในใจคิดว่าคือ ทุกคนที่ติดอยู่ก็คืออยากได้รับความช่วยเหลือกันทั้งหมดแต่บางทีกู้ภัยกู้ชีพนะเขาจะประเมินเอาเคสที่มันหนักกว่าแล้วช่วยขึ้นมาก่อน แต่ไม่มีเวลาที่อธิบายให้คนเหล่านี้เขาเข้าใจอันนี้เผื่อน้ำลดแล้วเขาจะได้รู้สึกกลับมารู้สึกอีกครั้งว่าที่เขายิงปืนไปนะ มันอาจเป็นความคิดที่ถูกต้องหรือผิดเพราะว่าเขาจะไปช่วยมุ่งไปช่วยเคสที่หนักกว่าเหมือนเขาถือข้าวไปเข้าใจว่าฝั่งนี้หิวเหมือนกันแต่ว่า ไปปลายทางที่เขาอดมา3 วันแล้วอะไรแบบเนี้ย ไอ้นี้ไปโดนแถวแถวข้างโรงพยาบาลหาดใหญ่เมื่อวานขี่เจ็ตสกีผ่านเอวข้าวไปส่งเขต8ใช่ไหม แล้วปรากฏว่าโดนผู้ชายผมยาวน่ะซัดเจ็ตสกีโดนเลยโดนที่ฉันอยู่ในลำนั้นเลยแล้วก็ฉันโดนจริงๆแล้วก็ฉันก็นึกภาพแล้วฉันก็เข้าใจได้ว่าพี่เจ็ตสกีอีกลำหนึ่งที่กระโดนยิงปืนไล่หลังน่ะมันเป็นยังไง แล้วก็ขากลับแกก็ซัดขวดอีกทีหนึ่งลาวมันก็เป็นแบบนี้จริงๆอันนี้คือเข้าใจได้ว่ามันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่จริงเพราะทุกคนคืออยากได้ความช่วยเหลือกันทั้งหมด แล้วก็จะเห็นว่าเรือวิ่งไปแต่ทำไมไม่ช่วยเขาแต่จริงๆคืออยากบอกให้รู้ว่า ข้างหน้ามันยังมีเคสที่หนักกว่าเขาเลยมุ่งไปขนคนข้างหน้ามาก่อน แต่มันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วก็คือเข้าใจได้เลยว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง